WINNER STUDY.
คุณทราบหรือไม่ว่า 80% ของทารกเกิดมาพร้อมกับโรคทางพันธุกรรม โดยไม่มีประวัติครอบครัวมาก่อน ปัจจุบัน เราสามารถตรวจคัดกรอง และวินิจฉัยลึกระดับยีน หาความผิดปกติของยีนด้อยได้กว่า 600 ยีน ตรวจหาโรคทางพันธุกรรมได้กว่า 200 โรค และให้ความแม่นยำถึง 95% หากพบว่ามีโรคทางพันธุกรรมที่สามารถถ่ายทอดไปยังลูกได้ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ สามารถดูแลเรื่องของการคัดเลือกตัวอ่อนที่สมบูรณ์ เพื่อเข้ากระบวนการทำเด็กหลอดแก้ว รวมถึงการใช้เทคโนโลยีตรวจหาความพร้อมของเยื่อบุโพรงมดลูก ช่วยวิเคราะห์ความพร้อมของเยื่อบุโพรงมดลูกก่อนการฝังตัว ซึ่งเรียกว่า Uterine Receptivity Test ร่วมกับการตรวจไมโทคอนเดรีย แหล่งพลังงานของเซลล์ในตัวอ่อน ที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการตั้งครรภ์ได้ถึง 50% และช่วยวางแผนการรักษาเพื่อลดความเสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนด ภายใต้การดูแลด้วยวิธี 3P Concept 1. Prediction ประเมินความเสี่ยง 2. Prevention การป้องกัน 3. Health Promotion การรักษา จะดีแค่ไหนถ้าคุณวางแผนให้ลูกที่จะเกิดมาแข็งแรง และปลอดภัยได้ก่อนการตั้งครรภ์
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกันอีกครั้งกับ WINNER SHORTNOTE วันนี้เราจะมาพูดถึงเนื้อหาที่อยู่ในเล่ม WINNER SHORTNOTE กันครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่รวบรวมเอาเนื้อหาทั้ง 8 วิชาหลัก มาไว้ให้น้องๆ ได้ใช้เพื่อเตรียมตัวก่อนลงสนามแข่งนั่นเอง เนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้เป็นเนื้อหาในวิชาชีววิทยาครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมต่อครับ จากคลิปที่น้องๆ ได้ดูกันไป คือกระบวนการวินิจฉัยโรคทางพันธุกรรม ก่อนการตั้งครรภ์ซึ่งนี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งในการเรียนรู้เรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมครับ ก่อนอื่นพี่ขอทวนเกี่ยวกับเรื่องลักษณะพันธุกรรมสักนิดดีกว่าครับ ลักษณะทางพันธุกรรมคือลักษณะต่างๆ ของสิ่งมีชีวิต ที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานและรุ่นต่อๆไป เช่น สีตา สีผิว สีผม ลักษณะของเส้นผม เราสามารถหาโอกาสของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้จากกฎความน่าจะเป็น ซึ่งความน่าจะเป็นในเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จะหมายถึงอัตราส่วนในทางพันธุศาสตร์ คืออัตราส่วนทางจีโนไทป์และอัตราส่วนทางฟีโนไทป์ครับ กฎของเมนเดลมี 2 ข้อด้วยกันครับ กฎข้อที่ 1 คือกฎการแยกตัวอิสระ และกฎข้อที่ 2 คือกฎการรวมตัวอย่างอิสระครับ กฎข้อที่ 1 คือกฎการแยกตัวอิสระ ยีนจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ แต่จะเกิดการแยกจากกันเมื่อมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ขึ้นมา ในกฎข้อที่ 1 นี้เกิดจากการศึกษาหรือพิจารณาลักษณะใดลักษณะหนึ่ง เช่น พิจารณาเฉพาะความสูง พิจารณาเฉพาะสี เราจะเรียกการพิจารณานี้ว่า monohybrid cross ครับ กฎข้อที่ 2 คือกฎการรวมตัวกันอย่างอิสระ ยีนที่มีอยู่กันเป็นคู่เมื่อแยกออกจากกันแล้ว แต่ละยีนจะไปรวมกับยีนอื่นใดได้อย่างอิสระครับ ในกฎข้อที่ 2 นี้เกิดจากการศึกษาหรือสิ่งที่พิจารณามี 2 ลักษณะ เรียกการพิจารณานี้ว่า dihybrid cross ครับ กฎของเมนเดลจะใช้อธิบายลักษณะการข่มสมบูรณ์ แต่มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่าง ที่ไม่เป็นไปตามกฎของเมนเดล เราจะเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมที่นอกเหนือกฎของเมนเดล หรือพันธุกรรมนอกเหนือกฎเมนเดลครับ ลักษณะทางพันธุกรรมที่นอกเหนือกฎของเมนเดล ตัวอย่างเช่น การข่มแบบไม่สมบูรณ์ ก็คือการที่อลีลเด่น ไม่สามารถข่มการแสดงออกของอลีลด้อยได้อย่างสมบูรณ์ครับจนมีลักษณะของอลีลด้อยแสดงออกมาผสมร่วมกับลักษณะของอลีลเด่นนั่นเองครับน้องๆ ตัวอย่างเช่น ยีนที่ควบคุมสีของดอกลิ้นมังกร หากนำดอกลิ้นมังกรสีแดง เป็นลักษณะเด่นที่มีอลีลเป็น R ใหญ่ R ใหญ่ สีขาวเป็นลักษณะด้อยที่มีอลีลเป็น R เล็ก R เล็ก เมื่อนำมาผสมกันจะทำให้เกิดดอกลิ้นมังกรที่มี 3 สี คือสีแดง สีขาว และสีชมพูครับ ซึ่งการที่ดอกมีสีชมพู เป็นเพราะอลีลสีแดงข่มอลีลสีขาวได้ไม่สมบูรณ์นั่นเองครับน้องๆ ต่อไปคือการข่มร่วมกันครับ ซึ่งการข่มร่วมกันคือการที่อลีลเด่นมากกว่า1อลีลต่างฝ่ายต่างข่มกันไม่ลงตัว จึงแสดงออกมาทั้งสองลักษณะร่วมกัน ตัวอย่างเช่น หากนำดอกไม้ที่มีสีแดงและสีขาว ซึ่งทั้งสองมีอลีลที่แสดงลักษณะเด่นได้เท่ากันทั้งคู่เมื่อนำมาผสมกัน รุ่นลูกที่ได้จะมีดอกที่มีสีแดงและสีขาวผสมกันอยู่ครับ และก็รวมไปถึงหมู่เลือดของเราที่เรียกกันว่าหมู่เลือด A หมู่เลือด B หมู่เลือด AB และหมู่เลือด O หมู่เลือดนี้คือการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นแบบการข่มร่วมกันครับน้องๆ การถ่ายทอดลักษณะหมู่เลือดจะถูกควบคุมด้วยยีน ซึ่งมีอลีลเกี่ยวข้อง 3 อลีลครับคือ I ใหญ่ A ใหญ่ I ใหญ่ B ใหญ่ และ I เล็กครับ โดยอลีล I ใหญ่ A ใหญ่ และ I ใหญ่ B ใหญ่ จะแสดงลักษณะเด่นเท่าๆกันครับ ส่วนอลีล I เล็ก จะแสดงลักษณะด้อย และแต่ละหมู่เลือดจะแสดงด้วยฟีโนไทป์ดังนี้ครับ เรามาต่อกันที่ Multiple Allele กันดีกว่าครับ Multiple Allele คือลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมด้วยยีนมากกว่า 2 อัลลีล เช่น หมู่เลือด ซึ่งมียีนควบคุมถึง 3 อัลลีลครับ ต่อไปคือ Multiple Gene หรือ Polygene Multiple Gene หรือ Polygene คือการที่ยีนหลายคู่ที่อยู่คนละตำแหน่งบนโครโมโซม ร่วมกันควบคุมลักษณะที่แสดงออกมาครับ เช่น สีผิวคน ความสูงคน โดยยิ่งมีจำนวนยีนที่ควบคุมมาก ก็จะยิ่งมีความหลากหลายของลักษณะที่แสดงออกมามากครับ ต่อไปคือยีนที่มีอิทธิพลแบบข่มยีนอื่นครับ เป็นการเกิดปฏิกิริยาร่วมระหว่างยีนที่อยู่คนละตำแหน่ง ซึ่งมีผลให้ยีนจากตำแหน่งหนึ่งไปเปลี่ยนแปลงอิทธิพลของยีนณอีกตำแหน่งหนึ่งครับ ตัวอย่างเช่น ยีนควบคุมการสร้างเม็ดสีของหนู มี2อัลลีลคือ C ใหญ่ ควบคุมให้สร้างเม็ดสี C เล็ก ควบคุมไม่ให้สร้างเม็ดสี และยีนที่ควบคุมสีขนของหนูมี2อัลลีลคือ A ใหญ่ขนสีน้ำตาล และ A เล็กขนสีดำ ซึ่งยีนที่ควบคุมการสร้างเม็ดสี มีอิทธิพลข่มยีนควบคุมสีขนนั่นเองครับน้องๆ และจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมที่นอกเหนือกฎเมนเดลมาแล้วทำให้เรารู้ว่าโรคพันธุกรรมนั้นมีอยู่มากมายเลยครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพงศาวลี ซึ่งเป็นไดอะแกรมแสดงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของบุคคลต่างๆในครอบครัวเดียวกันหลายรุ่น มีประโยชน์ในการวินิจฉัย หรือคัดกรองผู้ป่วยโรคทางพันธุกรรมครับ ไดอะแกรมนี้จะมีการกำหนดสัญลักษณ์ที่จะใช้เขียนในไดอะแกรมเพื่อความเข้าใจและสื่อความหมายให้ตรงกันครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของตัวอย่างสัญลักษณ์ที่เราใช้กัน วิธีการถ่ายทอดลักษณะทางพงศาวลีมีด้วยการดังนี้ครับ 1. ยีนเด่นบนโครโมโซมร่างกาย ลักษณะนี้ปรากฏโรคทุกรุ่นเลยครับ หากพ่อแม่เป็นโรคแบบพันทาง บุตรมีโอกาสเป็นโรค 75% เช่น โรคเท้าแสนปม อะคอนโดรเพลเชีย ตัวเตี้ยแคระแขนขาสั้น 2. ยีนด้อยบนโครโมโซมร่างกาย ลักษณะการถ่ายทอดโรคจะปรากฏบางรุ่น เพศชายจะเกิดโรคเท่าๆกับเพศหญิงครับ ถ้าพ่อแม่ปกติ ลูกมีโอกาสเป็นโรคได้ เช่น ทาลัสซีเมีย ผิวเผือก 3. ยีนเด่นบนโครโมโซม X ลักษณะนี้ปรากฏโรคทุกรุ่นครับ หากพ่อเป็นโรคจะถ่ายทอดโรคไปให้ลูกสาว เช่น โรคมนุษย์หมาป่า 4. ยีนด้อยบนโครโมโซม X แม่เป็นพาหะ ลูกชายมีโอกาสเป็นโรค เช่น โรคตาบอดสี G6PD 5. ยีนบนโครโมโซม Y พ่อเป็นโรค ลูกชายเป็นโรคทุกคน ส่วนลูกสาวปกติ เช่น โรคขนที่ใบหู เรามาดูตัวอย่างข้อสอบเก่ากันดีกว่านะครับน้องๆ ข้อนี้โจทย์ถามว่าลักษณะตาบอดสีพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงเพราะเหตุใด ตัวเลือกข้อที่ 1 ลักษณะตาบอดสีเกิดในยีนด้อยบนโครโมโซม X และเพศชายมีโครโมโซม X เพียง 1 โครโมโซม ตัวเลือกข้อที่ 2 ลักษณะตาบอดสีเกิดในยีนเด่นบนโครโมโซม X และเพศชายมีโครโมโซม X เพียง 1 โครโมโซม ตัวเลือกข้อที่ 3 ลักษณะคนตาบอดสีเกิดในยีนด้อยบนโครโมโซม Y และแสดงออกเมื่อมีฮอร์โมนเพศชาย ตัวเลือกข้อที่ 4 ลักษณะคนตาบอดสีเกิดในยีนเด่นบนโครโมโซม Y และแสดงออกเมื่อมีฮอร์โมนเพศชายครับ น้องๆครับจากที่เราได้เรียนรู้กันไปเรื่องการเกิดโรคตาบอดสี ซึ่งสาเหตุของการเกิดโรคตาบอดสีคือการเกิดความผิดปกติในยีนด้อยบนโครโมโซม X และเพศชายมีโอกาสพบมากกว่าเพศหญิงครับ หากดูจากตัวเลือกน้องๆสามารถตอบได้เลยทันทีคำตอบก็คือข้อ 1 ครับผม เรามาดูเหตุผลเพิ่มเติมกันดีกว่าครับน้องๆว่าเพราะเหตุใดโรคตาบอดสีจึงพบมากในเพศชาย ลักษณะของโรคตาบอดสีจะถูกถ่ายทอดผ่านยีนด้อยที่อยู่บนโครโมโซมเพศชนิด X ในเพศชายจะมีโครโมโซมเป็น XY ในเพศหญิงจะมีโครโมโซมเป็น XX หากในครอบครัวนั้นแม่เป็นพาหะของโรคตาบอดสี ซึ่งในโครโมโซมเพศแม่จะมียีนด้อยแฝงอยู่ในโครโมโซม X ตัวใดตัวหนึ่งของแม่ เมื่อมีลูก ลูกที่เป็นเพศชายจะมีโครโมโซมเป็น XY ลูกที่เป็นเพศหญิงจะมีโครโมโซมเป็น XX น้องๆจะสังเกตเห็นว่าในเพศหญิงจะมีโครโมโซมเพศชนิด X 2 ตัว ส่วนเพศชายจะมีโครโมโซมเพศชนิด X เพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้น หากโครโมโซมเพศ X ที่ลูกได้รับไปมียีนด้อยที่ทำให้เกิดโรคตาบอดสีแฝงอยู่ เพศชายจะแสดงอาการการเกิดโรคออกมาให้เห็น แต่เพศหญิงจะไม่แสดงออกมา น้องๆจะเห็นว่าถึงแม้ลูกสาวคนนี้จะได้รับยีนด้อยที่ทำให้เกิดโรคตาบอดสีแฝงอยู่ก็ตาม เพราะในเพศหญิงยังมีโครโมโซมเพศชนิด X อยู่อีกหนึ่งตัว ที่สามารถรับรู้สีได้ตามปกติครับทำให้ลูกสาวคนนี้ไม่แสดงอาการการเกิดโรคตาบอดสีออกมา แต่จะเป็นเพียงแค่พาหะของโรคเท่านั้นครับ และนี่คือสาเหตุของการที่ทำไมเพศชาย ถึงมีโอกาสเป็นโรคตาบอดสีมากกว่าเพศหญิงนั่นเองครับ สิ่งไหนสำคัญเราก็จะมีเวลาให้สิ่งนั้นเสมอ ถ้าอนาคตของเราสำคัญ เราจะมีเวลาอ่านหนังสือเพื่อมันเสมอครับ น้องๆสามารถอ่านทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนรู้กันไปในวันนี้ได้ ในหนังสือ WINNER SHORTNOTE ได้เลยนะครับ จะอ่านทบทวนหรือเพิ่มความเข้าใจหลังที่เรียนมา หรือจะอ่านเพื่อเตรียมตัวสอบก็ได้ทั้งนั้นเลยครับ พกพาง่ายใช้งานก็ง่าย ครั้งหน้าพี่ๆจะมีอะไรดีๆมานำเสนอให้อีก ต้องคอยติดตามกันนะครับ ไม่มีความฝันใดสูงเกินกว่าใจที่มุ่งมั่นและเพียรพยายามครับ สู้ๆนะครับน้องๆ วันนี้พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ